ที่จะมาชวนเพื่อนทำ ไก่หมัก ซอสพริก ย่างทานนะคะ วิธีการทำให้สุกนั้นนะคะ เพื่อนๆไม่มีอะไรจำกัดตายตัว เพื่อนอาจจะไม่ย่าง หรือใช้วิธีการอบฝาร้อนก็ได้ ทอดก็ได้ค่ะ ตัวชูโรงนะคะ ของเขาก็คือซอสพริก นะคะตาอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ผักดอง นะคะ เราจะทานอาหารเย็น ง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จะอร่อยหน้าตาน่าทานไหม เพื่อนๆคะ เราเอาเนื้อไก่นะคะไปแล่แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ซอสนะคะ ที่เราใส่เนี่ย แทรกเข้าไปในเนื้อไก่ดีๆนะคะ แล้วเวลาย่างออกมาเนี่ยรสชาติจะดี นะคะ เรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวเนี่ยนะคะ ประมาณครึ่งช้อน นะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อน นะคะ ใส่แค่เป็นรสชาติ เล็กน้อยนะคะ ครึ่งช้อนพอ ไก่ประมาณ6 ขีดนะคะ แต่ เราจะใส่ ซอสพริก นะคะ เพราะในนี้ซอสพริกก็มี ความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราจะใส่เยอะหน่อยค่ะเพื่อน 1 ช้อน นะคะ 2 3 ช้อนแบบนี้เลยค่ะเพื่อน นะคะ เพื่อนๆจะใส่มากหรือใส่น้อยไม่สำคัญนะคะ สำคัญตรงที่ เราต้องคลุก นะคะ ต้องขยำนานๆนะคะเพื่อนๆ ขยำให้เนื้อซอสเนี่ย เข้าไปในเนื้อไก่อย่างดีเลยนะคะ เราใส่เพียงเท่านี้นะคะ มันน้อยกว่าที่ตามร้านทำเยอะแยะมากมายนะคะ ในร้านเขายังมีอะไรอีกหลายอย่าง นะคะ มี ผงปรุงรส มีชูรสนะคะ แต่ของเรามีเพียงเท่านี้นะคะ เราไปเพิ่มรสชาติจากน้ำจิ้มเอาเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็นั่ง เราจะ คลุกแบบนี้นะคะ ประมาณ10 นาที แล้วก็พักไว้15 นาที นะคะ แล้วก็จะไป ทอดหรือไปย่างนะคะ หรือไปอบ ได้เลยค่ะ เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่หมักซอสพริก ย่างของเรา นะคะหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อน เพื่อนลองทำทานนะคะง่ายๆ สบายๆไม่มีอะไรทำ ก็ไก่นี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็ทานคู่กับผักดอง นะคะผักดองนี่ก็ สอนไปแล้วนะคะ บอกไปแล้วในหนึ่งคลิป นะคะผักดองนี่อร่อยมากค่ะเพื่อน นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เมนู ต่อไปของเราอีกนะคะ สวัสดีค่ะ